น้องทำงานคนเดียวใช่ไหมคะ ใช่ไหม เออ น้องทำงานคนเดียว เพราะฉะนั้นอีพวกนี้มันไม่ได้ทำงานก็ไม่ต้องให้มัน เออ ค่าแรงไม่ต้องให้มันเลยเนาะ เนาะ เออ ไม่ต้องให้มันเลย ยิ่งอีช่วยกับอีลาบไม่ต้องให้เลยเนาะ เพราะว่ามันไม่ทำงาน นั่นเห็นไหม มันซนอย่างเดียว มันซนอย่างเดียว มันดื้ออย่างเดียว น้องทำงานคนเดียว แม่ก็ให้น้องคนเดียวเนาะ เออ แม่ก็ให้น้องคนเดียว เพราะฉะนั้นพวกนั้นไม่ต้องให้ ไม่มีสิทธิ์รับค่าแรงเนาะ ไม่มีสิทธิ์รับค่าแรง เออ เพราะว่ามันไม่ทำงาน หันกล้องมาทางนี้ หันกล้องมาทางนี้ เออ หันกล้องมาทางนี้ เออ คนเก่งอยู่แล้วเนาะลูกเนาะ อีช่วยเก่งไหม มันไม่เก่ง อีช่วยมันไม่เก่ง เออ มันตีกันอย่างเดียวเนาะ น้องเก่ง น้องทำงานคนเดียว อ๋อ นี่แม่ไล่มันเลย แม่ไล่มันเลย มาป่วนอีกแล้ว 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 มันป่วนหนูเหรอคะ โอ้ มันป่วนหนู เดี๋ยวแม่จัดการมันเอง เดี๋ยวแม่จัดการมันเอง มันป่วนหนูเนาะ หนูจะทำงาน เออ มันมาวุ่นวาย แล้วมันไม่ทำงานนะเนาะ มันจะเอาค่าแรงอย่างเดียว หนูให้ค่าแรงมันไหมคะ เออ อย่าไปให้มัน เพราะมันไม่ทำงาน ไม่ต้องเอา ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องเอาค่าแรงเลย ไม่ต้องเอาค่าแรงนะ ให้พี่กี้เขาคนเดียว ใช่ไหมคะ โอ้ย พี่กี้คนเดียว เพราะพี่กี้ทำงาน พวกเธอน่ะไม่ทำงาน เห็นไหม พี่กี้เขาลงไลฟ์สด เขาก็มาทำงานน่ะ เห็นไหม เออ เขาลงไลฟ์สดเขาก็มาทำงาน แต่พวกมึงอะไรเนี่ย พี่กี้เขามาก็โดยที่แม่ไม่ต้องเรียกเลยเนาะลูกเนาะ เออ โดยที่ไม่ต้องเรียกเลย แล้วมันเก่งด้วยนะลูกเนาะ เออ เก่งด้วย พวกนี้มันไม่เก่ง วันนี้ฮุบค่าแรงคนเดียวเลย มันไม่เก่งเลย อ้าว นั่น นั่น ว้าวแล้ว ไปอีกแล้ว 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 เดี๋ยวแม่ไปจัดการมันเนาะ ไปจัดการให้เองนะ เหลือเชื่อ ไปเลย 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 อย่ามาป่วน อย่ามาป่วนพี่เขา อย่ามาป่วนพี่เขา พี่เขาจะทำงาน ห้ามมาป่วน เออ พวกนี้นี่ แม่จัดให้แล้วลูก แม่จัดให้แล้ว เออ แม่จัดให้แล้ว เออ เดี๋ยวแม่ต้มผักก่อน ต้มผักจะกินข้าวนี่ แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ลงไลฟ์สดแม่ก็หิวข้าวแล้วเนี่ย โอ้ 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 ลงไลฟ์สดก็หิวข้าวแล้ว แล้วหนูหิวไหมคะ หนูหิวไหมคะลูก โอ้หิวเหมือนกัน เดี๋ยวแม่จัดให้ลูก เดี๋ยวแม่จัดให้ เดี๋ยวแม่จัดให้ หนูก็หิวเหมือนกัน เอ้ย พี่รอดกินข้าวอิ่มแล้วนะ รอดกินข้าวอิ่ม อ๋อ หนูจะ เออ หนูก็กิน หนูจะกิน เอ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้มจุ้งกินกันเนาะ เออ ต้มจุ้งกินแล้วก็ทำคอนเทนต์กันเนาะ เออ กินแล้วต้มจุ้งทำคอนเทนต์ด้วย เออ กินต้มจุ้งไปด้วย ทำคอนเทนต์ไปด้วย เออ ใช่ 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 อย่าเพิ่งแต่งตัว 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 พอน้องลงไลฟ์น้องก็มาตรงนี้เลยเนาะ เออ โดยที่ไม่ต้องเรียกใช่ไหมคะ เออ โดยที่ไม่ต้องเรียกเนาะ